วันนี้ผมก็จะพามาดูปัญหาทุเรียนขั้วแตกนะครับ ส่งผลให้ลูกทุเรียนของเราเนี่ยหล่นร่วง อาการขั้วแตกก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาขั้วแตกนะครับทำให้ ลูกทุเรียนของเราหล่นร่วงได้นะครับ ลูกตรงนี้ก็จะร่วงมาจากขั้วที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะ อาการขั้วแตกเนี่ยเป็นอาการของการขาดแคลเซียมนะครับ ถ้าทุเรียนของเราดกๆเนี่ยเขาต้องการใช้แคลเซียมเป็นจำนวนมากเลย ดังนั้นนะครับ ถ้าแคลเซียมไม่พอก็จะเจออาการนี้ได้นะ ส่วนมากก็จะเจอในช่วงที่ฝนตกชุกนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกชุกเนี่ย เขาจะ ไม่คายน้ำนะ เมื่อเขาคายน้ำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถดึงอาหารหรือว่าแร่ธาตุที่อยู่ ใต้พื้นดินขึ้นไปได้นะครับทำให้แคลเซียมไม่พอ ปกตินะครับ ถึงเขาจะคายน้ำได้นะครับ แคลเซียมก็เป็นธาตุที่เคลื่อนย้ายได้ยากอยู่แล้วนะ ยังไงก็ไม่พอครับ บวกกับเจอฝนตกท้องฟ้าปิดเนี่ย ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย ดังนั้นวิธีแก้ปัญหานะครับ ก็เราใช้แคลเซียมนะครับ ฉีดพ่นไปที่ผลโดยตรงเลย ฉีดฉีดพ่นเจ็ดวันครั้ง หรือว่าห้าวันครั้งก็ได้นะ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้เยอะเลย ลองนำไปใช้ดูครับ